บันเทิงรายวันสวัสดีครับเบียร์ เดอะวอยซ์ ออกมาโพสต์ขอโทษยอมรับผิดขอทบทวนและปรับปรุงตัวเอง เรียกได้ว่ามีแต่ข่าวเบียร์ เดอะวอยซ์ เต็มโซเชียลไปหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จนทำชาวเน็ตหลายคนแทบไม่ได้นอน รวมถึงเจ้าตัวเองก็มีการตอบโต้กลับทุกครั้งที่มีกระแสวิจารณ์ต่างๆออกมา และก่อนหน้านี้ฝ่ายชายอย่างปลื้มมาสเตอร์เชฟที่เพิ่งออกมาชี้แจงในส่วนของตัวเองแล้ว ไม่ขอแก้ตัวในการกระทำยอมรับเป็นฝ่ายจูบเบียร์โดยล่าสุดวันที่ 6 มกราคม เบียร์ เดอะวอยซ์ ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เบียร์ได้ออกมาโพสต์เป็นข้อความขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่ได้นอนมาหลายวัน รับผิดทุกอย่างขอทบทวนและปรับปรุงตัวเอง ตามแคปชั่นที่ว่า ขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนไม่ได้นอนมาหลายวัน เบียร์ผิดเองในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอเวลาเบียร์อยู่ทบทวนตัวเองและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้ ขอโทษนะคะ ซึ่งใต้โพสต์นี้เบียร์ เดอะวอยซ์ ก็ได้ปิดคอมเมนต์ไว้ไม่ให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นใดๆ แต่ทางด้าน Facebook ซึ่งเบียร์ เดอะวอยซ์ ได้โพสต์ขอโทษเช่นกัน ได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไว้เช่น เบียร์อาจไปทำร้ายใครก็ขอโทษจริงๆค่ะ เบียร์เองก็โดนทำร้ายมาเช่นกันไม่ต่างจากใคร ถ้าใครจะซ้ำเติมเบียร์ขอไม่สนใจแล้วจริงๆ เบียร์ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ